เช้าวันจันทร์ตื่นมาเหมือนเดิมแต่รู้สึกไม่อยากเริ่มอะไรเลย เปิดคอมก็มีงานกองอยู่เต็มหน้าทั้งแชทงานเด้งทั้งไลน์ในอีเมล สุดท้ายทั้งวันก็เหมือนยุ่งแต่ไม่ค่อยได้ทำอะไรสำคัญให้เสร็จจริงๆใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ลอง 3 นิสัยเล็กๆนี้ระหว่างจิบกาแฟเช้าวันจันทร์กันครับ ข้อแรกก็คือก่อนตอบไลน์ก่อนเปิดอีเมล ให้หยิบกระดาษขึ้นมาเขียน 3 งานที่สำคัญที่สุดของวันนี้ให้ชัด แค่ 3 งานเท่านั้นที่ถ้าทำเสร็จแล้วจะรู้สึกว่าวันเนี้ยเราทำงานไม่เสียเปล่า ข้อที่ 2 ให้ของขวัญสมองตัวเองสัก 30 นาทีแรก ปิดการแจ้งเตือนโซเชียลให้หมดคว่ำมือถือไว้เลยโฟกัสแค่งาน 1 งานกับกาแฟ 1 แก้ว คุณก็จะรู้สึกได้ว่าหัวโล่งและตัดสินใจง่ายขึ้น ข้อ 3 ทำงานเป็นรอบไม่ใช่ทำยื้อเป็นวันๆ ตั้งเวลาโฟกัสไว้ที่ 25-50 นาที แล้วพักสั้นๆ 5 นาที ไม่ต้องทำหลายอย่างพร้อมกันแค่ทำทีละอย่างให้จบประสิทธิภาพก็จะเด้งแบบรู้สึกได้ ถ้าวันจันทร์หน้าคุณอยากเริ่มแบบตาสว่างขึ้น ลอง 3 นิสัยนี้แล้วจิบกาแฟตาสว่างดีๆดูสักแก้วครับ เพราะตาสว่าง Coffee for Worker เป็นกาแฟสำหรับคนทำงาน โดยคนทำงานและเพื่อคนทำงานครับ